最悪の害虫だよ。
แต่ตัวนี้เหมาะเอาไว้เล่นเวลาลุยด่านมากเลยนะ เพราะว่า ปืนมัน มีปืนไกลอยู่หลายแบบนะครับ ทำให้เคลียร์ได้เร็ว แล้วก็ระยะใกล้ก็ไม่อ่อนเลยอะ ถือว่าใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเวลาเจอพวกบอสที่มีกันบีมเนี่ยก็จะเหนื่อยๆหน่อย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในคลิปเกม SD Gundam Battle Alliance นะครับ Game PC แนว Action อาร์ พี จี นะครับผม ก็คลิปวันนี้เราจะพามาบิวกันดั้มตัวโปรดของหลายๆคนนะครับ นั่นก็คือ Freedom Gundam นั่นเองนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ โหลด save ก่อน ก็เท่าที่ไลฟ์มาสองวันนะครับ เห็นตัวนี้หลายคนนิยมใช้นะครับ อย่างแรกเลย Freedom Gundam นะครับ หาได้จากที่ไหน ก็จะอยู่ในภารกิจ Chapter Directory ที่สองนะครับ ชิ้นส่วน แปลนสินะ อ่า แบบแปลนอันแรกนะครับ จะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับ แบบแปลน Freedom Gundam ชิ้นส่วนที่สองนะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ด่าน สอง เอ นะครับ ก็ต้องมีแบบแปลน Freedom Gundam ส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองนะ อ่า ส่วนที่สองอยู่ด่าน สอง เอ นะครับ ส่วนที่ หนึ่งนี่จะอยู่ด่าน สอง ซี นะครับ ก็ถ้าเล่นจนครบเนี่ยก็จะได้ ผมจำไม่ได้ว่า หก หรือ เจ็ด ชิ้นนะ รู้สึกว่าจะ หก ชิ้นนะครับ น่าจะประมาณนั้น อ่า ก็พอเก็บสะสมครบก็จะได้ Freedom Gundam นะครับ โอเค ทีนี้มาดูถึง Freedom Gundam บ้างนะครับ Freedom Gundam จะเป็นสาย All Rounder นะครับ ก็คือมีทั้ง อ่า ตีใกล้ได้แล้วก็ตีไกลได้ดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือค่า เอช พี จะน้อยนิดหนึ่ง ค่อนข้างบางนะครับ อ่ะ อาวุธประชิดหลักก็จะเป็น Beam Saber Lacerta นะครับ ก็จะเป็น beam ฟันประชิดเนาะ แล้วก็ อาวุธยิงจะมี Beam Rifle Lupus นะครับ ก็เป็น beam อีกเหมือนกัน แล้วก็อาวุธรองจะเป็น Serial Railgun ก็เป็น beam อีก อ่ะ เป็น ขอโทษที เป็นกายภาพนะครับ ตรงนี้ Serial Railgun จะเป็นกายภาพอยู่เนาะ แล้วก็อาวุธรองที่สองนะครับ ปืนใหญ่ beam Balena Plasma ตัวนี้ก็เป็น beam นะครับ แล้วก็ skill ulti เนี่ยก็จะเป็น High Mat Full Burst Mode นะครับ ก็เป็นอาวุธยิงผสม beam แต่ว่าจะหนักไปทาง beam นะครับ จะมีอาวุธอื่นผสมมาด้วย ซึ่ง beam นะครับ ด่านหลังๆ chapter ที่สามที่สี่ ถ้าศัตรูมีไอฟิลหรือว่ามีตัวกัน beam เนี่ย ยิงไม่เข้านะครับ เอาง่ายๆ ถ้าเจอบิ๊กแซมหรือว่าเจอไซโคกันดั้มยิงไม่เข้านะครับผม มันจะเหลือปืนยิงเข้าแค่อันเดียวกับเอาดาบเข้าไปฟัน ซึ่งเสี่ยงมากนะครับ ก็ยังไงจะเลือกใช้ก็ต้องระวังนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะเอาลองเอา Freedom Gundam ไปลองเล่นดูนะครับ ตัวนี้ค่า boost ค่อนข้างสูงนะครับ คือเป็นสาย All Rounder ที่ boost สูง กว่ากันดั้มธรรมดาไปอีกสิบหน่วยนะครับ แต่รู้สึกว่าโจมตีประชิดจะจะด้อยกว่านะครับ อ่า แล้วก็ ยิงได้แรงกว่าแต่เลือดน้อยกว่า อันนี้นี่ผมเสริมเลือดมาแล้วนะ ด้วยชิ้นส่วนนะครับ ผมใส่ชิ้นส่วน หน้ากากของชาอานาเบิลออลราวเดอร์นะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนชิปบิ๊กแซมเบต้านะครับ มันเลยเพิ่มพารามิเตอร์ เอช พี มาพอสมควรนะครับ แล้วก็น่าจะช่วยเพิ่มกระสุนด้วย โอเค ไปเดี๋ยวเราไปลองใช้งานดูนะครับ ก็ถ้าเกิดเจอด่านที่เป็นแบบตัวกัน beam นะ อย่างบิ๊กแซมหรือว่า ไซโคกันดั้มเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับมัน นะครับ โอเคทีนี้ เราลงด่านไหนดีอะ ไหวหรือเปล่าเนี่ย Directory ที่สี่ เลเวล สิบแปดเหรอ อืม ผมไม่แน่ใจว่า Freedom จะ ยืนตรงนี้ไหวหรือเปล่า เนื่องจากเลเวลยังไม่ถึง เอาลดลงมาสักด่านหนึ่งแล้วกัน เอาเป็นด่านนี้ก็ได้ ผันผวนนะครับ ด่านนี้ ว้า กลางคืนแฮะ ขอเป็นด่านกลางวันดีกว่า ไม่ค่อยชอบเล่นกลางคืนเลย อ่ะ นี้ก็ได้ เจอกับ ไอดาวตัน ก็ยังพอเล่นได้อยู่ โอเค
ひどい、街が。ポストディザスター時代のデータがこんなに。
ไอที่เลี่ยงด่านกลางคืนนี่ไม่ใช่อะไรนะ ปวดตานะฮะ <laughs> แสงมันค่อนข้างจะเยอะ
こんなことになっちまうなんて。
อ่า ด่านนี้เป็นด่านผันผวนก็ จริงๆแล้วต้องสู้กับ
ジオン軍
มิคาฮิวนะ ที่ขับ
エムエスゼロろくろく
ตัวอะไรมาวะ
通称
นั่นแหละ
ツーファイ
ก็กลายเป็นศัตรูเป็นไอดาวตันแทนนะครับจาก
統合整備計画で作られたザクの最終生産型ね。
เนื้อเรื่องของไอรอนบัตออแฟน
バーナード・ワイスマンだ。バーニーって呼んでくれ。
อ่ะนี่นะครับ
お父さん、
อาวุธ
敵の正体は不明。撃退しないと
ปืน ปืนหลักนะครับ จะเป็นปืนบีมเขียวๆนะแล้วก็ปืนรองนะครับ
ガンダムどころじゃないよ。
นี่จะเป็นปืนข้างๆสีเหลือง
ここは中立方面でしょ。
แล้วก็ บีมที่ยิงจากไหล่นะครับ
扱い荒らされて。
สามบีม
ブルーマには関係ないけどね。クリスマスの日にこんなプレゼント。
ก็ค่อนข้างแรงนะครับ
え？ルビコン作戦はじゅうにがつじゅうくにちでしょ。
แล้วก็การโจมตีระยะใกล้เนี่ย ปุ่มฟันธรรมดา
このミッションはその後の話なんだよ。
จะเข้าไปฟัน แต่ว่าอ่าปุ่ม
今はコロニー防衛に専念して。
ฟันอีกอันหนึ่ง มันจะพิเศษนิดนึงคือ มันจะกระโดดขึ้นจากบนฟ้าแล้วทิ่มลงไปนะครับ ก็ถือว่าเข้าไปฟัน ได้คอมโบหนึ่งอ่ะ แล้วก็ออกได้ เล่นได้อยู่นะครับ ก็เหมาะ จริงๆแล้วมันเหมาะกับสายออลราวเดอร์แหละ
さすがに連邦軍迎撃に出てるのね。新型 Gundam を受け取りに来たスカーレット隊だね。
ตัวนี้ speed เยอะอยู่แล้วครับ
強そうじゃない。
ไม่ต้องห่วงเรื่อง combo เลย
小隊長、
สามารถ
ソーツマン伍長、
ตีงัดศัตรูได้
負けずに頑張って。
所詮できない戦場のモテなんて
แล้วตามฟัน follow ได้ เพียงแต่ว่าตัว combo มันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
まっぴらごめんだからな。
เพราะว่า อาวุธส่วนมากเป็นปืนนะครับ ไปเมืองฟังนู้นต่อ
ミッションの干渉、何かブレイクインしてくる。
อือกระโดดไปกัด อ่าศัตรูโผล่มาแล้วนะครับ
こちらジュリエット、ギャラルホルンのモビルスーツ。ことはポストディザスターの歴史からだよ。
อ๋ออย่างอันนี้เป็นจูเลียต้าฝั่งเรา นี่เนี่ยพูม่า
アリアンノット艦隊のエース、ジュリエットさん。
援軍か。助かった。
歴史は違うけど、今は凛々しき女騎士さんの力、ありがたく借りよう。こちら地球外縁機動統制統合艦隊、月外縁機動統合艦隊アリアンノットへ支援要請します。よく一回で言えたね。お見事です。
ศัตรูเยอะมาก
そして了解しました。
援護お願いします。
はい。プルーマは残骸や燃料を食べてるの？正確には採取してるかな。ドヤ機のモビルアーマーに補給するために食い尽くし、殺し尽くす。最悪の害虫だよ。
แต่ตัวนี้เหมาะเอาไว้เล่นเวลาลุยด่านมากเลยนะ เพราะว่า ปืนมัน มีปืนไกลอยู่หลายแบบนะครับ
来たかったら逃げる。
ทำให้เคลียร์ได้เร็ว แล้วก็ระยะใกล้ก็ไม่อ่อนเลยอะ
このコロニーから脱出しろ。
ถือว่าใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเวลาเจอพวกบอสที่มีกันบีมเนี่ยก็จะเหนื่อยๆหน่อย
モビルアーマーのサブユニット、
โอเคเคลียร์แล้ว
プルーマの反応、すべて消失しました。どんな作戦でも完遂させるのが剣としての務め。ブレイク反応。
เดี๋ยวบอสน่าจะลงมา
過去に該当データあり。
อ่าเราสามารถขึ้นมาดักเล็งยิงจากข้างบนนี้ก็ได้นะครับ แม้จะไม่ใช่สายยิงไกลแบบแท้ๆนะครับเนี่ยถ้าเราเจอเกรดไอที่แบบมันแข็งๆเงี้ย
ブレイズアイ荒屋敷。
ไม่จำเป็นต้องไปแลกก็ได้นะโอ้ยอย่า
見るべき旧時代の戦闘用インターフェース。そしてエドモントンとギャラルホルンの名を汚した。
เอ๊ ทำไมมันกัดเราไม่หยุดเลยฮะ
そうだろうとなんだろうと、好きのない奴は死ぬんだ。
まさかこれ、エドモントンでの戦いのデータ？
อันตีไป
ジュリエットさん。
เติมชุดซ่อมแซมก่อน
校長、これ以上はザクじゃ厳しすぎる。
ここで戦うのをやめたら自分が自分でなくなっちまう。
胡蝶さんには作戦上引けない理由があるんだ。
ジオンの上層部は俺たちの作戦。貴様たちの思い上がりを
ขึ้นไปงัดข้างหลัง
捕まってたまるか。
すごい、あの機体で食い下がってる。
ザクだって戦う。
忌むべきキャラルホルンの
หืมโดนสวน
こいつは私が。グレイスアイ、この巨体でなんて機動力。
この化け物め。叩き潰す。かわせるか。くらえ。ここまで来て負けるわけには。
我々の信じる道に悔いることも改めることもない。ガンダムクルーがなしでもいける。小隊長。
このままではクラガイの涙も止まらない。
火星支部のクランク戦闘に、確か鉄華団の前身シージーエス襲撃の一件で。
บีมมาแล้ว
死ぬ時は死ぬ。それが戦争ってもんだ。お前たちを救うつもりでいたというの。
ทีนึง อีกทีนึง เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะอันนี้ก็เล่น
私は人として
ค่อนข้างง่ายเวลาเจอบอสนะครับเพราะว่า
私のまま強くなってみせる。
มันสามารถใช้ปืนได้ทั้งระยะไกลแล้วก็เข้าไปโจมตีคอมโบระยะใกล้ก็ได้นะครับ
へっ、楽勝ってほどではないけど、なんとかやれたな。
あなたの強さ、
อ่ะแต่อย่างที่บอกมันก็มีข้อเสียตรงที่
はったりではありませんでしたね。
ถ้าโดนกันกันบีมไปนี่ก็เหนื่อยเลยเหมือนกันนะครับสำหรับฟรีด้อมกันดั้มเนาะ
ポストディザスター部隊のデータすべてブレイクアウト確認。
ใช้ช่วงต้นได้ดีครับแต่ว่าถ้าบอสช่วงหลังๆเนี้ย
胡蝶も無事ね。
กันบีมเยอะก็อาจจะลำบากนิดนึง
あとはその数で。
ガンダムをやっつけて
โอเคครับก็
このコロニーを守ってみせるさ。
สำหรับคลิปแนะนำกันดั้มใน SD Gundam Battle Alliance นะครับตัว
元気でいろよ。
大丈夫。
นี้ Freedom Gundam นะครับก็
バルキリッテイズル伯
จบเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับหากใครที่ชอบ
あるわね。バーニーのこと
ก็รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับ
忘れないよ。
対話の
แนะนำ
ここでやられるわけにはいかない。
กันดั้มตัวอื่นๆใน SD Gundam Battle Alliance นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ